อันยองอันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Onmyoji นะคะ ในซีรีส์ของความรู้คู่ช่อง อี พี สาม นั่นเองค่ะทุกคน เย้ นะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเดินทางมาถึง อี พี สาม เลยนะคะ <laughs> อ่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาแปลมิตามะกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเซตเลือดนะคะ ก็บอกก่อนเลยนะคะว่าข้อมูลที่เอามานี้มาจากหลายๆแหล่งเนาะ แล้วก็จากตัวเกมด้วย อ่านเองด้วยนะคะ เอามาเขียนเรียบเรียงใหม่ให้ผู้อ่านเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เปิดมันยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวเรามาเข้าที่มิตามะอันแรกเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือมิโกะนั่นเองค่ะ อืม ขวัญใจช่องเรานะคะ ขวัญใจนางฮิกันวนะนะคะ ตอนนี้ไม่เรียกฮิกันนะเรียกมิโกะนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะมันสามารถสร้างความเสียหาย เออ เมื่อสร้างความเสียหายนะคะ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ บวกแม่นยำนะคะ ที่จะสร้างสถานะมึนงงแก่เป้าหมาย เป็นเวลาหนึ่งเทิร์นนะคะ ถ้าไม่มีศัตรูตัวไหนติดสถานะมึนงง จะเปลี่ยนโอกาสเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทน สิบเปอร์เซ็นต์ จากตั้งต้นนะคะ บวกแม่นยำก็คือจะทำให้โอกาสติดสถานะนั้นติดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อืม ทำไมถึงมิโกะถึงเปอร์เซ็นต์น้อยนะคะ ทุกคนอาจจะงงว่ามันเป็นมิตามะสถานะที่เปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดในเกมแล้วนะคะ เพราะว่าสถานะมึนงงเป็นสถานะผิดปกติที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนะคะ เพราะมันสามารถทะลุทะลวงได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ แม้แต่บัฟกระจกก็ทะลุได้นะคะ เป็นมิตามะที่แข็งแกร่งมาก เป็นสถานะที่แข็งแกร่งสิ เราต้องพูดอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นเป็นสถานะที่ไม่สามารถลบล้างได้นะคะ ยกเว้น ตัวนั้นจะล้างได้แบบพิเศษนะคะ เป็นสถานะที่พิเศษกว่าสถานะอื่นๆมากเลยนะคะ ไม่สามารถตัวแบบง่ายๆจะไม่สามารถลบ มึนออกได้นะคะ ต้องตัวที่ลบได้จริงๆนะคะ ซึ่งมีน้อยมากนะคะสำหรับเกม เนาะ ก็ลดนะคะ เดี๋ยวนี้สถานะส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็นมิโกะแทนนะคะ เพราะด้วยความที่อย่างที่บอกไปเนาะ เป็นมิสมาที่มีความแข็งแกร่งโดย โดย อ่า โอ้ย เดี๋ยวมันจะใช้คำหยาบนะคะ โดยกำเนิดนะคะ นั่นแหละ เลิศ ใครนึกไม่ออกบอกมิโกะนะคะ ง่ายสุดสำหรับในส่วนของสถานะที่จะเอา เป็นโรในทีมเนาะ อ่ะ มาอย่างอันที่สองนะคะ ก็คือเทคอนนะคะ คือเป็นมิตามะที่หล่อมากเทคอน เลิศ ตัวนี้ก็ง่ายๆนะคะ เมื่อสมาชิกในทีมถูกโจมตีนะคะ โจมตีเดี่ยวด้วยนะ ไม่นับหมู่เนาะ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกระโดดไปป้องกันเพื่อนร่วมทีม และจะลด damage จากการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนั้นลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ และจะแบ่งการรับความเสียหายแทน ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ จนกระทั่งการโจมตีนั้นสิ้นสุดลง จะแสดงผลเพียงแค่ครั้งเดียวต่อการโจมตีเท่านั้น แบ่ง ห้าสิบ ก็คือเราโดดรับไปได้ ห้าสิบ ตัวที่โดนก็โดนไปอีก ห้าสิบ นะคะ แบ่งกัน เป็นมิตรมาสายรับนะคะ บาทาแทนเพื่อน ก็มีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ไม่ค่อยจะมีคนใส่ แต่ว่าถ้าใส่ก็ดีเนาะ เดี๋ยวนี้เป้าเดี่ยวมันแรงนะคะ เอพิยามะอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ตอนนี้ อะไรเขาเรียกพ่อดุกนะคะ เดดดี้ เอส พี ปลาดุกก็ใส่เทคอนนะคะ เพื่อให้ตัวเองตายได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่มีคนไปตีนางไง เพราะนางรู้นะคะ ถ้าตายแล้วจะเป็นยังไง ก็ทำตัวให้ตายและไวยิ่งขึ้นก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ใส่ได้หลากหลายตัวเนาะ อย่างเช่นตัว เอส พี โอนิก็ใส่ได้นะคะ เพราะว่าโอนิมี passive บอกว่าเมื่อโจมตีจะ คนที่โดน คนที่โจมตีมานะคะ ใส่ตัวเองจะติดใบ และถ้าตัวเองโดดไปรับ ตัวนั้นก็จะตีตัวเอง อะไรแบบนี้ เอ๊ะ งงไหม ซับซ้อนไหมทุกคน ไม่งงนะคะ ประมาณนั้น ตัวไหนที่มี passive บอกว่าเมื่อตัวเองถูกโจมตีจะทำนู่นทำนี่ก็แล้วแต่นะคะ ใส่เทคอนจะถือว่าโอเคมากนะคะ เพราะถ้าเขาไม่ตีเราเราก็โดดไปรับให้เขา ให้เขาโดนเองเลยนะคะ แต่โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทุกคนอาจจะถามว่าถ้าในทีมใส่สองตัวล่ะคะ มันจะทำยังไง ก็ ก็อยู่ที่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของใครติดนะคะ อย่างแรกครับตัวหนึ่งติดก็จะโดด ถ้าตัวที่สองติดก็โดดนะคะ ต่างคนต่างโดดไปนะคะ ตามนั้น น่าจะประมาณนี้นะคะ ถ้าผิดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ทุกคน เออ ถ้าผิดก็ไปดูคอมเมนต์ได้ เหมือนว่าจะเข้าใจเป็นแบบนั้นนะคะนะ โอเค มา ในส่วนของมิตามะสายถึกของเรานะคะ จีโซโนโซนั่นเองค่ะ หรือว่าพี่เนนนั่นเองนะคะ เป็นมิตามะที่ใส่ เป็นแบบพื้นฐาน basic basic มากสำหรับ ทีมถึกนะคะ หรือว่าคนที่อยากได้ความถึก แม้แต่ตัว damage ที่อยากได้ความถึกก็สามารถใส่ได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าเมื่อถูกโจมตีติด critical นะคะ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างโล่ขึ้นมาจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดตัวเองนะคะ เป็นเวลา หนึ่ง turn โดยโอกาสจะลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หากผู้โจมตีติดสถานะยั่วยุนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีโอกาสอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างโล่ ขึ้นมาให้พันธมิตรในทีมอีกด้วยนะคะ เป็นมิตรมะสายบุญนะคะ ที่แบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างให้เพื่อนนะคะ สามารถเอาไปใส่ได้กับที่ตัวในทีมนะคะ ที่มีเลือดเยอะๆ หรือต้องการให้ตายยากเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนจะเล่นสายคีร้อยหมดนะคะ ความสามารถก็ติดแน่ๆอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเรามีโล่แล้วก็ยิ่งตายช้าและเราสามารถแจกโล่ให้เพื่อนได้ด้วยนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าโอเค สามารถก็เป็นมิตรมาคู่หูนรกกับชิรานุยนะคะ กับพ่อดุกเนาะ ตีมันไม่ตายอ่ะเธอ นั่นแหละประมาณนั้น ก็ถึกมากนะ และยิ่งไปอยู่ใน พี วี พี นะคะ เลือดคูณสองนะคะทุกคน จีโซก็จะยิ่งแสดงพลังมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ เรามาดูอันต่อไปดีกว่า Holy Flame นะคะ วิหคเพลิงนั่นเอง เป็นมิตรมาที่ถูกลืมอีกแล้วนะคะ ตอนจบ turn เมื่อเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดนะคะ คุณพี่ยังจะรอดมาถึงจบจบ turn อีกเหรอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <laughs> นั่นนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ ถ้าเลือดน้อยกว่า สามสิบ ก็ฟื้นเลือดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทำงานตอนจบ turn ด้วย เหมือนเลิศจริงๆนะคะ อ่ะ ผ่านไปเลยดีกว่า ง่ายๆนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยจะได้ใช้เท่าไหร่ ต่อไปก็คือน้องแมวนะคะ คุโรเนโกะ อืม น่ารัก ตัวอ้วนอยู่ในตะกร้านะคะ ปอมๆดี ง่ายๆค่ะ ลดดำ ลดความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ลดไปเลยสิคะ เออ สุกๆนะคะ ระหว่างแมวกับจีโซอันไหนดีกว่า จีโซดีกว่านะคะ <laughs> จีโซมันแบ่งปันเพื่อนได้ด้วยนะ แถมได้เกาะมาด้วย ก็เหมือนเราได้เลือดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ ประมาณนั้น ถือว่าโอเคนะ มาก ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะคะ น้องแมว ก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดี อ่ะ มาอยู่ในส่วนของมิเล่ Mirror Lady นะคะ พูดกระจก ลูกรักสมัยเซิร์ฟไทยนะทุกคน คือเมื่อก่อนเคยทำทีมกระจก สี่ตัว ไม่สนนะ <laughs> จนกระทั่งนะคะ การมาของพ่องูนะคะ ก็ทำให้นางจ่อยไปนะคะ ยิ่ง เอส พี ชูเทนมาอีกก็จ่อยไปอีกนะคะ เพราะตัวนี้คือไม่ถูกโจมตีมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสะท้อน damage นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปยังผู้โจมตีเลยนะ เยอะมาก โอกาสลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าตัวที่ตีมาติดสถานะยุยุเนาะ อืม ทำไมถึงง่อยนะคะ เพราะว่าเวลาพ่องูเสกปั๊บกลายเป็นงูให้กับตัว damage ใช่ไหม ตัวนั้นมันจะติด flame อมตะไงเธอ แล้วเวลาเราสะท้อนไปมันก็ไม่โดน damage ไง มันก็ทำให้ damage เขาไม่ตายนะคะ นางก็คือเก็บกลุ่เข้าไปเลยหนึ่ง และพอนางชูสี เอส พี มาอีกนะคะ ก็ทำให้ไม่โดน damage จากการสะท้อนด้วยนะคะ โอ้ my god ก็คือเจเขาแบบน่าสงสารมากทุกคน แต่เมื่อก่อนเคยดังนะในเซิร์ฟไทยอ่ะ ก็คือโอเทนงูปั่นมาก็คือโดนกระจกเด้ง สามสี่ ตัวก็คือตุ๋ยไปเลยนะคะ <laughs> นอนยาวไปเลยนะคะ ชอบมากเมื่อก่อน เราไม่ต้องทำอะไรก็นอนเฉยๆให้เขาตีมานะคะ แล้วเขาก็ตายเองประมาณนั้น ไปคู่กับเนนนะคะ ตัว อาร์ ที่มันจะสะท้อนตัวละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็แตกนะคะ <laughs> ชอบมากนะคะ โอเค อ่ะ อันต่อไปดีกว่าก็จะเป็นพี่เนนนะคะ Nuribotoke นะคะ เออ อ่านยากเวอร์ ก็เป็นมิตามะ boost damage นะคะ เมื่อผู้สวมใส่มิตามะเซตนี้โจมตีปกติเนาะ จะ buff เพิ่มพลังโจมตีขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และต้านทานสถานะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้แก่เพื่อนๆในทีมนะคะ ผู้สวมใส่จะได้รับ buff เป็น สอง เท่า นั่นก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง buff นี้จะมีผลอยู่ สอง turn นะคะ ก็คือเพื่อนได้ สิบห้า ตัวเองได้ สามสิบ เนาะ ประมาณนี้ เป็นมิตามะยอดนิยมสำหรับการไปใช้ตีบอส หรือว่าตีกิจกรรมตีอะไรทุกอย่างนะคะ แต่ พี วี พี ก็ใช้ได้นะคะ แต่ก็ไม่ก็โอเคนะคะ ตัวที่นิยมใส่ก็จะเป็นเซนฮิเมะนะคะ เพราะว่าเซนฮิเมะ ถ้าเอาไปลงใน พี วี อี ใช่ไหม ก็แค่ปักหอยแล้วก็กดปิด skill ให้ตีปกติเนาะ ก็จะทำให้เซตของมิตามะนี้เสริมเข้าไปอีกนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของชิรานุยก็ใส่ได้เหมือนกัน เพราะชิรานุยจะโจมตีปกติหนึ่ง turn แล้วก็อีก turn หนึ่งก็จะ buff นะคะ มันจะทำให้ใช้มิตามะนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของทีมเนาะ ถือว่าโอเคมากนะคะ อ่ะ ในส่วนของมิตามะ heal หนึ่งเดียวในเกม เอ๊ะ ใช่ ไม่ heal หนึ่งเดียวในเกมสิ หมายถึงว่าบวก passive ในการของ heal อะเนาะ เออ ประมาณนั้น พุทธพฤกษานะคะ น้องต้นไม้ของเรา เมื่อทำการรักษา อันนี้ก็ปรับมาใหม่นะ เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้ เมื่อก่อนก็เวลา heal ก็จะเพิ่ม heal ยี่สิบตรงๆไปนะคะ แต่ว่าเขาได้ปรับมาใหม่เนาะ เมื่อทำการรักษาหรือฟื้นฟูเลือดนะคะ จะได้รับ buff โบนัสเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่หากว่าเป้าหมายที่ถูกรักษานั้นมีเลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสการรักษาจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน เยอะมากนะคะ นางฮิปโปก็คือแบบว่าฮิวกันไม่หวัดไม่ไหวนะคะ ช่วงต้นเกมคือฮิวเยอะมากนะฮิปโปอะ แต่ว่าใน พี วี พี มันจะลดฮิวไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้ฮิปโปมันตุยๆไปเรื่อยๆ ถือว่าโอเค number one มากสำหรับสายฮิวนะคะ น้องพูดปรึกษาเนาะ ฮิปโปคือรักเวอร์นะคะตัวนี้ เอาหมดแล้วหรอกำลังพูดเลยเนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะ มีประมาณแปดมิตามะเนาะสำหรับมิตามะเลือดนะคะ เซตเลือด ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปในส่วนของทางป้อง อ่า ทาง support เนาะ ให้มีชีวิตรอดมากยิ่งขึ้น มีสถานะบ้างก็คือมิโกะเนาะอันเดียวนะคะ ก็คอนเซ็ปต์เลือดก็เข้าใจได้นะคะ โอเคนะ ก็ อี พี สาม ก็น่าจะเพียงเท่านี้เนาะ เซตเลือด ก็หวังว่านะคะ ข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าหลายๆคนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี สี่ นะคะ อันยอง